โบ๊ะดูดิดูดิแยกล่างมาหกตัวเงี้ยมาหกตัวเงี้ยแล้วคูณสามแล้วแปดร้อยแล้วแยกล่างอีกสามตัวอีกแล้วคูณคูณสี่ก็ไปอีกสองพันเดี๋ยวแยกล่างมาขนาดนี้มามากี่ตัวเนี่ยแล้วคูณห้าเป้งแปดพัน เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรื่องมาอยู่กันในเกม Ninja Fruity นะครับผมมาจัดกันสักหน่อย จัดกันสักหน่อยนะครับผมเกมใหม่เกมหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นเกมเขาเรียกว่าไม่ใหม่มากสิแต่ก็เป็นเกมใหม่อยู่เพราะว่าเกมใหม่คือเกมฟุตบอลไปละนะครับผมเรามาจัดเกมนี้ต่อ เลยนะครับผมมา ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า scatter เอาเป็นไม่ใช่ scatter ดิเป็นโบนัสแล้วอันนี้โบนัสสามตัว สัญลักษณ์กันอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าพวก เอ่อ สัญลักษณ์ที่แบบว่าเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเงี้ย มาเรามาลองกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงครับผมไป
奪え。
มาแล้วผม วายจะแยกล่างขึ้นไปข้างบนนะผมมา เดี๋ยวจะเข้าเลยเหรอฮัลโหล แม่ก็นึกว่าจะเข้าให้เลยก็นึกว่าจะเข้าให้เลย เฮ้ยเอออกสวยงาม เบาไปวะเบาอยู่วะ
行くぞ。
ไม่ออกวะ
影分身。
มาแยกล่างมาแล้ว เออ อุ๊ยแยกล่างมาอีกโอ้โห
忍法。
สวยงามอืมอุ๊ยแยกล่างมาอีก
奪え。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาสวยเงี้ย มาสวยจัดเลยอย่างเงี้ย
分身。
โอ้โหแยกล่างกันอยู่รัว นินจาฮาโตริอ่ะ
行くぞ。
เออ
影分身。
เอออุ้ยไหลจัดนะไหลจัดนะไปเล่นไปอุ้ยไหลรัวรัว ไหลรัวรัวนะผม ขออนุญาตกดเข้าสู่เลยแล้วกันนะครับผม ทำยังไงกดเข้าสู่ถามว่าทำยังไงเดี๋ยวดูเลยครับผมว่าเป็นยังไง ครับผมตอนนี้ก็รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่
Okay.
อยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะผมถือว่าโอเคครับผมเป็นสิบบาทถือว่าโอเค เรื่องมามาแบบว่าโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย มา กดไปเลยครับผมถ้าเจอวายกดวายไปเลยครับผมสิบทีแล้วผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและเก้าและสิบครับผมมาเรามาดูกันเลยว่าสูตรนี้เป็นยังไง คุณแต่เมื่อกี้ก็ถือว่าแตกเยอะอยู่นะแยกร่างกันรัวๆแยกร่างแบบรัวๆ
忍法。
奪え。
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะดูดิดูดิแยกล่างมาหกตัวเงี้ยมาหกตัวเงี้ยแล้วคูณสามมาแปดร้อยแล้วแยกล่างอีกสามตัวอีกแล้วคูณคูณสี่ก็ไปอีกสองพันเดี๋ยวแยกล่างมาขนาดนี้มามากี่ตัวเนี่ยแล้วคูณห้าเป้งแปดพัน
行くぞ。影分身。
มาโอ้ยแยกล่างสองตัวเบาจัดอันนี้เบาอยู่ เป็นไง แยกแยกล่างแบบยับยับอะ แบบว่ายับยับอะ แบบว่ายับยับอะฮัลโหล
忍法。
เออ
奪え。
แยกล่างแยกล่าง เป้ง
分身。
อุ้ยแยกล่างหกตัว มาสวยอยู่เป้ง
行くぞ。
เอาดีแยกล่างเข้าไปห้าสามพันหก
影分身。
เออ คูณเจ็ดแยกล่างอีกสามหกตัวเป็นเจ็ด
忍法。
เออสามพันห้า ของจริงไหมล่ะเออของจริงไหมล่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม สูตรนี้ของจริงไปลองใช้กันนะฮะ